ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้พามาอัปเดตทุเรียนนะฮะฝั่งทางต้นใหญ่ของเรานะครับ ก็เริ่มจากที่ต้นใหญ่ของเราเลย ก็มีปัญหาอยู่ในช่วงระยะหนึ่งนะครับ ก็คืออาการ ที่ใบนะครับ เป็นปัญหาที่ใบก็คือนี่ฮะ ใบไหม้ใบ เป็น เชื้อราอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยธรรมชาติ ก็ ไปได้ดีอยู่นะครับ ก็มีใบออกมาทดแทนนะครับ ฝนก็ตกชุบนะฮะน่าจะมีปัญหาอยู่ในช่วงหนึ่งนี่แหละนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นคู่นะฮะสภาพก็ น่าจะสูงประมาณสัก 4-5 เมตรแล้วนะครับ ไปไกลเลย นะฮะ นี่ก็อายุนะครับก็เข้า4 ปีกว่าๆแล้วนะครับ เนี่ยก็ พ่อ ตอนที่ไม่อยู่นะฮะก็พ่อบอกว่ามี เหมือนจะเป็นดอกอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นตุ่มๆออกมานะครับ แล้วก็ออกมานิดนึงนะฮะ ก็เห็นเหี่ยวไปก็เลยไม่ได้ สนใจนะครับ เพราะว่ามันก็คงจะต้นเล็กอยู่เราก็คงจะไม่เอาไว้นะครับ ปีหน้าก็ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ลูกหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ต้องมาศึกษาวิธีการทำลูกทำอะไรอีกรอบหนึ่งนะครับ อายุ 4 ปีก็อีก 1 เดือนนะฮะยังไม่ถึง 1 เดือนดีนะฮะสิ้นเดือนนี้ถึงจะครบ 1 เดือนนะครับ ก็ พอโอเคนะฮะต้นคู่ต้นนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก3 ปีนะครับ3 ปี เป็นต้นคู่สมบูรณ์นะครับ เป็นต้น ได้มาจากสีเกตนะครับ ต้น ที่เขาใช้ดินภูเขาไฟนะครับ ผมก็เคยอัปเดตไว้นะครับ ในช่วงท้ายๆช่วงแรกๆนะครับในการปลูกนะครับ เป็นดินภูเขาไฟที่เอามาทำนะฮะ ก็ยาลงยาลาอะไรก็ไม่ได้ฉีดนะครับ ก็ปล่อยธรรมชาติไปเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งกัน ต้นนี้ก็นะฮะสภาพไก่นะฮะไก่เหยียบนะครับ กิ่งหักลงมา ก็คงจะไม่เอาอยู่แล้วนะฮะกิ่งตัวเนี้ยนะครับ อันนี้ก็หักเหมือนกันนะครับ มันเล็กนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ซับไว้นะครับเนี่ยหักถึงนี้เลย มี ไฟท็อปนะครับท็อปเข้าต้นนะครับ2 จุดเลย ตรงนี้ก็เข้านะฮะ เนี่ยข้างบนนะครับ ข้างบนนี้ก็เข้า แล้วก็ข้างล่างนี้นะครับ ท็อปเข้านะฮะช่วงหนึ่งก็ คงจะโอเคไปได้นะครับ อันนี้ก็ <laughs> ทำตะข่ายล้อมนะครับ เหยี่ยวนะครับเหยี่ยวแถวอีสานเรียกแหลวนะครับ มันจะชอบกินลูกไก่ ก็เลยเอามาทำล้อมๆไว้นะครับ ทีนี้ไก่ก็มาเล่นอยู่แถวนี้เยอะนะฮะ ก็เลยมันก็ขึ้นเหยียบ นะครับ เนี่ยโดยเฉพาะพวกกิ่งต้นใหญ่เหมือนกันนะครับ ปกติกิ่งเราจะไม่โค้งโน้มขนาดนี้นะครับ ก็คือไก่มันขึ้นไปเหยียบนะครับ ทุกกิ่งเลย นี่ก็เหยียบหักนะฮะนี่ก็เหยียบหัก นี่ฮะช่วงที่มันหักนะครับ ไก่ขึ้นเหยียบ แต่ก็อันนี้เราไม่ได้พยุงกิ่งนะครับ แต่คือ ไก่มันขึ้นเหยียบเองมันนะครับมันพอมันหักแล้วมันก็ มันสมานแผลนะครับแล้วก็มันก็จะกิ่งเราก็จะโน้มเองโดยที่ มันถามว่าเสียหายไหมมันก็เสียหายอยู่นะ บางกิ่งก็คือเหยียบหักแล้วเป็นกิ่งสวยด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ถ้ามันได้ขนาดนี้เราก็มาโยงเชือกป้องกันไม่ให้ไก่มันขึ้นนะครับหรือเอาตะข่ายมาปิดไว้หน่อยมันก็ไม่ขึ้นแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นสภาพต้นใหญ่ใบก็คงจะไม่ เยอะไม่มากอะไรมากมายนะครับก็คือ จะเป็นโล่งๆเชิงโล่งๆนะครับเพราะว่ามันเข้าหน้าฝนเราก็ต้อง ตัดให้มันเตียนๆหน่อยนะครับนิดนึง แบบว่าก็ครั้งหนึ่งเคยแต่งโหดอยู่นะครับ ชิดแล้วก็อาการใบไหม้เนี่ยเกือบทั้งต้นเลยนะครับก็มีใบใหม่มาทดแทน นะ ถ้าเราดูแลเรื่องยาเราไม่ต้องฉีดพ่นให้เสริมอาหารอะไรมากมายก็ได้นะครับให้ทางดินบำรุงทางดินเอาแล้วก็ อย่าทิ้งเรื่องของเชื้อราก็พอนะฮะสำหรับ ทุเรียนนะครับในความเข้าใจของเรา ในรูปแบบใหม่นะครับ ก็มี รากขึ้นมาเยอะเลยนะครับรากทะลุขึ้นมา ไก่ก็บรรเลงอีกเหมือนเดิมนะครับมันก็มีตัวเสียหายบ้างตัวได้บ้างนะครับ เริ่มจะมียอดชุดใหม่ออกมานะครับปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะครับอาศัยว่าน้ำฝนนะครับก็จะมีปุ๋ยในตัว นะครับ พวก ไนโตรเจนนะครับทำให้ใบเขียวใบชุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นกกระจิบ ต้นนี้ไม่ได้ดูนานนะครับไม่ได้สังเกต มีรังนก <laughs> มีรังนกด้วยนะครับ แล้วก็ชุ่มชื่นนะครับเหมือนจะเป็นลาก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเนี่ยมันเหมือนกับมันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับดำๆนะฮะ ก็ปล่อยอีกเหมือนเดิมนะฮะ ไม่รู้ไปยังไงมายังไงก็3 ปี4 ปีเหมือนกันนะครับ4 ปีเหมือนกัน นะ น่าจะเป็นเชื้อรานะครับลักษณะนี้นะฮะ ธรรมชาตินะครับพอเรา ขาดการดูแลหน่อยก็เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับแต่ก่อนเหมือนจะไม่โอเคแต่ก็ เริ่มจะขึ้นพุ่มขึ้นอะไรดีนะครับเริ่มจะไปได้ดีอยู่ เดี๋ยวเราไปดูต้นทางมูซันคิงกัน นี่ก็เป็นเงาะนะฮะเงาะก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงก็ไปเรื่อยๆนะครับทำ นะฮะดูสภาพโค้งเอ็น ไม่รู้จะโตหรือเปล่าก็ไม่ได้ปรับแต่งไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมายให้น้ำนะครับมีปุ๋ยบ้างเล็กน้อย ก็น่าจะโอเคนะ แล้วก็มาดู หมอนทองนะครับพอเราไม่ได้เข้ามานานๆก็มาดูมันก็เปลี่ยนแปลงเยอะอยู่นะฮะ ก็เปลี่ยนแปลงโอเคอยู่นะกล้วยคุม นะครับเดี๋ยวค่อยมาจัดการเกี่ยวกับโคลนนี่แหละนะครับเพราะว่ามัน ไม่มีจุลินทรีย์ไม่มีอินทรีย์อะไรวัตถุเลยนะครับมัน โล่งๆไงก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ แต่ก็น่าจะพุ่งไปได้ดีอยู่ใน ระยะหนึ่งถ้าเราจัดการ เรื่องของทำดินให้มันได้ก่อนนะครับ แถวนี้ไก่มันเยอะก็เลยไม่ค่อยมาสนใจมากเท่าไหร่ ก็ปล่อยไปโตได้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเน้นเอาทางบ่อโครงการทางนู้นนะฮะ น่าจะไปได้ดีอันนี้ก็น่าจะปีหนึ่งแล้วนะครับเป็นปีแล้วนะครับ มาดูชะนีกับต้นนี้นะครับมัน ต้นกล้วยมันเยอะเกินนะฮะต้นกล้วยเยอะเกินนะครับนี่ก็หมอนทอง นะครับสูงเพียวที่มันสูงเพราะว่ามันต้องการพุ่งขึ้นไปหาแสงนะฮะ มันจะไม่แตกพุ่มนะครับมันจะขึ้นไปหาแสง มีแต่กล้วยน้ำว้านะครับ <laughs> เป็นกล้วยที่อันตรายมากส่วน นี่ฮะก็ยังอยู่อย่างนี้อยู่นะครับเพราะว่าเราจัดการกับกล้วยยังไม่ได้ที่เสียดายนะเสียดายกล้วยก็เลยไม่ได้ออกถ้าเราออกให้มันโล่งหมดมันจะ ผมว่าน่าจะโอเคน่าจะไปได้ไวนะครับไม่มีที่แย่งอาหารแล้วก็แสงแดดที่เพียงพอ นะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็น เย็นๆอย่างเงี้ยนะครับหน้าร้อนมันจะชอบแต่ว่าช่วงหน้าฝนชุบๆหน่อยมันจะแพ้นะครับ เชื้อรามันจะเกิดได้ง่ายนะฮะดินมันจะอุ้มมันจะชื้นอยู่ตลอดเวลา นะฮะบวกกับกล้วยแล้วก็รากมะพร้าวนี่ฮะต้นมะพร้าวก็เลย ผมก็เลยปล่อยๆไปนะครับไม่ค่อยได้จริงจังอะไรกันเพราะว่ามะพร้าวรากมันเยอะนะครับ ใบมันไปถึง ใบมันปกคลุมต้นทุเรียนหมดแล้ว นะฮะทีแรกเรานึกว่าถ้ามันจะไม่โตนะครับมะพร้าวเอามาลงไว้เหมือนจะรอดบ้างไม่รอดบ้างนะครับเพราะว่าแมลงมันกัดกิ่งมันนะครับ ก็เลยปกติก็เลยเอาไว้แค่นี้แหละช่างมันนะครับค่อยโตไม่โตก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนทางนี้นะครับก็จะเป็น มูซันคิงนะครับ นี่ฮะสภาพมูซันคิง น่าจะประมาณ ยังไม่ถึง2 ปีนะครับน่าจะประมาณปีกว่าๆนะครับ ปีเกือบ2 ปีนี่แหละนะครับน่าจะเดี๋ยวผมจะย้อนวิดีโอไปดูนะครับว่ามัน อายุมันเท่าไหร่แล้วจริงๆนะครับ นี่ฮะ มัน ไม่รู้มันไปได้ยังไงนะครับคือมันโตมากนะครับมันเป็นหลุมเก่าของหมอนทอง นะฮะ นี่ก็จะมีกิ่งยึดช่วยนะฮะ ต้นนี้จะโน้มเอียงลงไปทางนี้มากนะครับตอนที่ช่วงลมแล้วก็ฝนตกมา ต้นนี้เอียงมากจริงๆนะครับแล้วก็ผมใช้เชือกดึงไว้แต่น่าจะเชือกขาดนะฮะ ก็เลยได้พยุงมา ทางนี้หน่อยนิดนึงนะฮะกลัวมันล้มนะครับ ผมก็จะอยากจะให้มันเอ็นๆอยู่เพราะว่าผมสังเกตพวกต้นมะละกอต้นไหนที่มันเอ็นๆหน่อย ลูกมันจะดกมากนะครับ แล้วก็ต้นเล็กๆก็ออกลูกไว นะฮะ นี่มูซันคิง นะครับ ดูสูงลำต้นไม่ค่อยใหญ่นะฮะลำต้นไม่ค่อยใหญ่มาก การจัดการที่รากก็ที่โคนก็มีปุ๋ยคอกของเรานะฮะเอามาใส่ไว้ โอเคเดี๋ยวไปดูหมอนทองที่เราใส่ปุ๋ยคอกกันเยอะๆเลย นี่ก็เป็นต้นที่มีปัญหาอยู่ตลอดนะครับนี่ก็เป็นปุ๋ยคอกทั้งหมดเลยนะครับล้วนๆเลยนะฮะ ว่าจะจัดการกล้วยชุดนี้ผมน่าจะจัดการให้หมดเพราะว่าถ้ามันออกลูกมาน่าอีกทิ้งอีกประมาณ4 เดือนน่าจะจัดการกล้วยฝั่งนี้ให้หมด แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะจัดการนะครับตรงนี้ก็จะโล่งน่าจะ work นะครับน่าจะดีน่าจะโอเคนะฮะ แต่ก่อนก็สภาพล่อแร่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะไม่เอาแล้วนะครับต้นนี้ก็คือมันอยู่ติดกับ คอกสัตว์มากเกินไปนะครับแล้วมัน ความเค็มของดินน่าจะสูงมาก นะครับเนี่ยก็คือมาใส่ เอาปุ๋ยคอกใส่นะครับเนี่ยปุ๋ยคอกที่เรายังไม่หมักนะครับแต่ผมใส่ห่างไว้นะครับยังไม่ได้หมักเลยก็เอามาทิ้งลองดูเลยนะครับวัดดวงกันไป นะครับว่ามันจะอยู่ได้ไหมนะฮะ แต่มี เริ่มมีใบที่สมบูรณ์แข็งแรงออกมานะครับอันนี้ก็สภาพไก่เหยียบนะครับไม่ได้เอ็นเองนะไก่เหยียบขึ้นเหยียบนะครับ แต่งกิ่งไปเยอะเหมือนกันนะครับ กิ่งบนนี้ไม่รู้ว่าในจะเป็นกิ่งประธานนะครับกิ่งยอดเพราะว่าใบกล้วยมัน ปกคลุมไว้อยู่แล้วตัดออกนะครับมันก็ ยอดก็จะพุ่งขึ้นสูงนะฮะ ต้นที่นี่ก็จะเป็นเพรียวๆนะครับไม่ค่อยอันนั้นมากนะครับ เพรียวๆไม่ค่อยสูงมาก ไม่ค่อยใหญ่นะฮะจะเป็นเพรียวๆขึ้นมานะฮะ ก็อายุก็3 ปีเหมือนกัน3 ปีกว่าๆเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะรอทั้ง5 ปี6 ปีนะครับช่างมันแล้วแต่ความสมบูรณ์มัน ออกดอกต้นไหนก็ว่ากันไปนะครับก็ช่างมัน เราจริงจังกับอันนี้มากเกินไปเราก็ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยนะฮะ ก็คงจะต้องแบ่งเวลาบ้างนะครับให้ ความสำคัญบ้างผสมผสานกันไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่เป็นไฟท็อปเข้านะครับ นี่ก็คือต้นที่ท็อปเข้านะครับความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับโอเคมาก มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักล้วนๆนะครับอย่างดีเลยนะฮะสำหรับต้นนี้แต่ว่าความชื้นเมื่อ อาทิตย์นี้แหละนะครับ 3-4 วันที่ผ่านมาคือ พายุเข้านะครับฝน 3-4-5 วันต่อเนื่องกันนะครับ เกิด ท็อปที่ลำต้นนะครับเนี่ย เยิ้มเลยนะครับเปียกเลยนะครับเปียกเลย แล้วเราขุดเราก็ได้ดูน้ำครับน้ำแตก แล้วเราทำแผลนะฮะเดี๋ยวค่อยทำแผล เดี๋ยวค่อยทำแผลก็ได้นะครับ ผมไม่ได้เอาปูนอะไรมาโบกนะครับผมจะใช้ ยางกล้วยนี่แหละนะครับเอาต้นกล้วยนี่แหละตัดแล้วก็มาถูถูนะฮะมันก็จะแห้งเหมือนกัน นะฮะดูน่าจะไม่เยอะอยู่นะครับ เนี่ย แต่ก็ยังสู้แตกยอดออกมาอยู่นะครับน่าจะกินเข้าไปในแกนแล้ว นะครับเดี๋ยวใช้มีดขูดเอานะฮะมีดขูด ก็ได้ นะครับ สมบูรณ์อยู่นะครับใช้ได้อยู่นะฮะ เนี่ยติดที่เดี๋ยวต้องจัดการเรื่องกล้วยออกนะครับให้แสงที่เพียงพอ เราตัดใบออกหน่อยก็ได้เพราะว่ามันหมดหน้าร้อนแล้วนะครับต่อไปคงจะเป็นหน้าฝนเข้าหน้าฝนอย่างเดียว รอตอนนี้ลูกออกอีกประมาณ2 เดือนเก็บลูกแล้วก็ เริ่มเอาต้นเล็กออกไปเลยนะครับ ตัดทิ้งเพราะว่าหนึ่งลากเข้ามานี่ปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับ ปกติถ้าเรา ผมว่าทำ ดินตรงนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องปลูกกล้วยก็ได้เพราะว่าในปุ๋ยมันจะมีธาตุอาหารที่ สำคัญอยู่แล้วพวกปุ๋ยคอกนะครับจะมี ธาตุอาหารรองนี่ผมว่า เกือบจะครบเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นแดดเดี๋ยวมันก็สู้ได้เองนะฮะ ปีนี้แดดบ้านเราไม่ค่อยเยอะนะฮะไม่เหมือนทุกปี ผมก็เลย ปลูกฝั่งบ่อโครงการนี้ก็คือไม่ค่อยสนใจเรื่องของการ ปลูกพืชพี่เลี้ยงมากเท่าไหร่นะครับก็คือจะทดลองว่าการใส่ปุ๋ยของเราเนี่ย ใส่ปุ๋ยคอกไปแล้ว ต้นไม้ของเรามัน ต้นทุเรียนเรานี้มันจะแย่หรือเปล่ามันจะโทรมหรือเปล่านะฮะตรงนี้ มันจะเป็นยังไงมันจะมีเชื้อราไหมมันจะสู้กับแดดได้ไหมนะครับปรากฏว่ามันสามารถสู้แดดได้โดยที่ไม่ต้องมีพืชพี่เลี้ยงนะครับ ใบก็เขียวชอุ่มเหมือนอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ขอมีน้ำฝนจะทำให้โอ้โห น้ำเยิ้มเยอะเลยนะฮะ ลงมานี่แหละนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำแผลให้นะครับเอายางกล้วยนะครับตัดหน่อกล้วยเล็กๆเนี้ยหน่อกล้วยเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็มาทาไว้แห้งดีเหมือนกันนะครับจะแห้งดีเหมือนกัน ป้องกันไม่ให้มันลามเยอะนะครับเดี๋ยวมันพอลามเสร็จมาตามใบพวกนี้นะครับพอตามใบเสร็จมันก็จะเกิดอาการใบไหม้ตามมานะครับเป็นอย่างนั้น นะครับ โคนมันทำให้สะอาดไม่ได้เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเราจะต้องคุม แต่ถ้าฝนมาถ้าเราเปิดอันนี้ออกมันก็จะ ไก่ก็จะลุยอีกเหมือนเดิมนะฮะ เราทั้งวิดีโอน่าจะมีแต่เรื่องไก่ที่เป็นปัญหาของเรานะฮะ เดี๋ยวมาดูต้น พวงมณีนะครับพวงมณี นี่ก็ไซส์อยู่ได้นานมากนะครับอยู่นานจริงๆจังๆเลยนะครับไม่เป็นอะไรไม่ มีราเข้าต้นเหมือนกันนึกว่าจะทนแต่ก็มีราเข้าต้น แต่ก็มีเนื้อหุ้มเรียบร้อยนะครับไม่เป็นอะไรนะครับตัวนี้รา เข้าต้นตั้งแต่แรกๆนะครับแล้วก็มีตัวนี้ นะครับ นี่ก็พออยู่ได้นะครับอายุปีกว่าๆก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ กิ่งก้านอะไรน่าจะ กระดงกระด้างหมดแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นอาการคล้ายๆกับมันแคกกันนะครับ ก็จะปลูกแบบให้มันเป็นธรรมชาติไป นะครับปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะครับ ก็ ให้พ่อก็ช่วงนั้นก็ลดน้ำปุ๋ยก็ไม่มีไม่ต้องใส่มากมายนะครับ ถ้ามันอยู่ได้อย่างนี้เดี๋ยวมันก็โตเองนะฮะอายุมันจะ7 ปี 8 ปี ค่อยไม่ลูกก็ช่างมันนะฮะค่อยๆให้มันพัฒนาไปนะครับ แต่ถ้าเราเร่งมากเกินไปเดี๋ยวมีปัญหาอีกนะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ จะตายแหละไม่ตายแหละนะครับแต่ก็รอดนะตรงนี้ก็เตรียมนะครับต้นนี้เอาเป็นต้นที่โทรมมาแล้วมาปลูกนะครับก็คงจะต้องหาต้นใหม่มานะครับต้นนี้ไม่ไหว ลองใช้ดินทุ่งนาเราเนี่ยฮะนะ ใช้ดินอย่างนี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาทำ นะฮะต้นมันโทรมแล้วนะครับต้นนี้ นี่ก็ต้นหนึ่ง ต้นโทรมแล้วแต่ว่าคือเอามาลงปลูกลองดูก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลองหรอกก็คือกลัวมันอยู่ในถุงแล้วมันตายนะครับเพราะเราเลี้ยงไม่เป็นนะครับ สภาพก็เลยเอามาลงถุงแบบนี้ดูนะครับแต่นี่ก็คงไม่รอดนะครับไม่รอดเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวเรา เสร็จจากการทำนาเสร็จแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับ ส่วนต้นนี้ก็ ดูท็อปจะอ้อมต้นแหละนะครับ ท็อปเข้าจนจะอ้อมต้นแต่ก็เริ่มมีเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมา ไม่ได้อะไรเลยนะครับปล่อยธรรมชาติจริงๆนะฮะ อยู่ได้ก็ได้นะฮะ ดินข้างล่างก็เป็นดิน บ่อด้วย <laughs> ที่เราเคยปลูกแต่ก่อนมันปลูกไม่เกิดนะครับปลูกไม่ได้จริงๆนะครับมันแน่น แต่พอได้หน้าดินมาใหม่ก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะฮะเนี่ยอยู่ได้นะครับไม่เป็นยังไงเป็นอะไรนะครับ อีก7 ปี 10 ปีก็ช่างมันนะครับให้มันยืนพื้นอย่างนี้แหละ นะครับปรับสภาพตาม บ้านเรา โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ คอยมาดูกันอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าเราจะได้กินลูกกันหรือเปล่านะครับ มีข้อเสนอแนะอะไรดีๆก็ คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับหรืออยากดูตรงจุดไหนนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพาไปดูนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับผม